เหรียญกลมรุ่นแรกของหลวงปู่ศรีสุทโธนะครับ วัดสิริสุทโธ หรือวัดคำชะโนดนะครับ เหรียญกลมรุ่นแรกนี้สร้างเมื่อปีพ.ศ. 2532 โดยหลวงปู่คำตาสิริสุทโธนะครับ ท่านเป็นพระที่สร้างเหรียญกลมรุ่นแรก ของวัดคำชะโนดนะครับ และท่านก็เป็นผู้สร้างวัดคำชะโนดนะครับ หลวงปู่คำตาสิริสุทโธ ท่านจะมีความเกี่ยวพัน ผูกพันนะครับ เกี่ยวกับพญานาค เขาว่าท่านเป็นบุตรบุญธรรม ของหลวงปู่ศรีสุทโธ แห่งวัดคำชะโนดนะครับ ท่านสร้างเหรียญรุ่นแรกเมื่อปีพ.ศ. 2532 และท่านก็มรณะเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พ.ศ. 2533 นะครับ เหรียญกลมรุ่นแรก จะมีอยู่สองเนื้อนะครับ จะมีเนื้อทองแดงรมดำ กับเนื้อทองแดงไม่รมดำนะครับ เห็นว่ารุ่นนี้จะมีอยู่สองพิมพ์นะครับ มีพิมพ์หน้าหนุ่ม และพิมพ์หน้าแก่ เนื้อทองแดงไม่รมดำนะครับ ย้ำเนื้อทองแดงไม่รมดำ จะหายากกว่าเนื้อทองแดงรมดำ ส่วนบล็อกที่นิยมสุดนะครับบล็อกก็คือเป็นบล็อกที่นิยม บล็อกนิยม ด้านหน้านะครับหลวงปู่ศรีสุทโธนะครับ ตัวทอทหาร จะมีขีดด้านใต้นะครับ ด้านหน้าหลวงปู่ศรีสุทโธคำว่าทอทหารสุทโธที่เป็นทอทหารนะครับ มีขีดด้านล่างนี้จะเป็นพิมพ์ที่นิยมนะครับ มาฟังตำนานกันบ้างนะครับ หลวงปู่ศรีสุทโธก็คือแห่งวัง คำชะโนด ก็คือพญานาคหลวงปู่ศรีสุทโธนะครับ ท่านจะเรียกหลวงปู่คำตา ว่าลูกหลวงปู่คำตา ถือว่าเป็นลูกบุญธรรม ของหลวงปู่ศรีสุทโธนะครับ หลวงปู่ศรีสุทโธ มาเข้าฝันหลวงปู่คำตา บอกจะพ่นพิษ ใส่ตัวหลวงปู่คำตานะครับ ให้มีพลังให้มีความขลังในอาคม ต่างๆที่หลวงปู่ศรีสุทโธมอบให้นะครับ เท่ากับว่าเหรียญหลวงปู่คำตาที่ท่านสร้างปี 2532 นี้ จึงมีความศักดิ์สิทธิ์มีความขลัง ด้วยหนึ่งเป็นการสร้างของหลวงปู่ศรีสุทโธ ที่มอบให้หลวงปู่คำตา ปลุกเสก เหรียญรุ่นแรกของท่านปี 2532 ย้ำนะครับเหรียญหลวงปู่ศรีสุทโธสร้างโดยหลวงปู่คำตาเป็นเหรียญกลมรุ่นแรก มีสองเนื้อนะครับเนื้อทองแดงรมดำกับไม่รมดำ เนื้อทองแดงไม่รมดำจะหายากกว่ามีบล็อกหน้าแก่กับบล็อกหน้าหนุ่ม บล็อกนิยมสุดจะเป็นทอทหารนะครับทอทหารมีขีดด้านล่างด้านหน้าหลวงปู่ศรีสุทโธ ที่เป็นทอทหารมีขีดด้านล่างนะครับ ถือว่าเป็นเหรียญรุ่นแรก ของวัดคำชะโนดนะครับ สร้างปี 2532 โดยหลวงปู่คำตาสิริสุทโธนะครับ
ฝากกดติดตามช่องที่อยู่ด้านบน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ